ราคาข้าววันนี้นะครับมีการปรับขึ้นนะครับ บางจังหวัดก็ปรับขึ้นนะครับ บางจังหวัดก็ปรับลดลงนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ช่วงนี้นะครับเดือนสุดท้ายนะครับ เดือนธันวาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ราคาในการรับซื้อนะครับ โรงสีนะครับ ช่วงนี้นะครับปรับขึ้นราคาเกินราคาที่ราคากลางกำหนดครับ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ ก็ปรับขึ้นนะครับแต่พอวันนี้นะครับ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาขยับลงเล็กน้อยครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องBanBan OnTour นะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาดูราคาข้าวเปลือกของมะลินะครับ ภาคอีสานบ้านเรานะครับ ที่โรงสีขนาดใหญ่ๆนะครับ แต่ละพื้นที่กำหนดราคารับซื้อนะครับ ถ้าข้าวธกสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบหก บาทต่อตัน โรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อตัน โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ข้อมูลสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ เปรียบเทียบกันครับพี่น้องครับข้าวเปลือกเจ้านาปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกของมะลินะครับ ช่วงนี้นะครับราคาดีครับพี่น้องครับ เป็นผลดีนะครับ ถ้าราคาดีแบบนี้นะครับ เป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรครับ ที่เก็บข้าวเปลือกเอาไว้ครับ ต้องรอลุ้นว่าปีหน้านะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิของเราครับ ภาคอีสานบ้านเรานะครับ จะปรับขึ้นนะครับ หรือปรับลงนะครับ ต้องติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังนะครับ ความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ปรับลดลงเล็กน้อยครับพี่น้องครับ จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาท ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้ปรับลดลงครับ รับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาท ถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทก็ปรับลดลงเช่นกันครับรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับปรับลดลงเช่นกันครับรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับ ปีนี้นะครับราคาไม่เท่าฤดูกาลที่แล้วครับพี่น้อง ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ราคาแตะหลักหมื่นแล้วครับ ปีนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตันนะครับ มาดูราคาข้าวเปลือกของปทุมกันบ้างครับพี่น้องครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกเม็ดยาวนาปี หกเจ็ดทับหกแปด ครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดน่านรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ดูราคาข้าวเปลือกเหนียวสันปะตองใหม่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูรายการสุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนะครับเป็นข้าวเปลือกเม็ดรวมครับพี่น้องครับนาปี หกเจ็ดทับหกแปดครับจังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันจังหวัดเชียงรายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อตันจังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทต่อตันจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันจังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันราคาข้าวปีนี้นะครับถือว่าราคาดีทุกชนิดข้าวเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับขายข้าวได้ราคาดีครับเราต้องลุ้นต่อนะครับว่าราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาข้าวจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามกันต่อครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTourด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ